ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับที่ต้องบอกเลยว่าไทยล็อกพิกัดชำรากเกิดระอุอีกครั้งหนึ่งครับเพราะเขมรนั้นยกพลขุดคูเลตแบบที่หน้ามึนหน้าด้านในกรณีของบ้านสามหลังพร้อมกับอัปเดตล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับรองแม่ทัพเองก็บอกว่ากูไม่ยอมตรึงกำลังเข้มรอถล่มสวนเขมรไปเช่นเดียวกันกับทางพื้นที่ภูมะเขือเอยตาควายหรือว่าช่องอันม้าที่มีเรื่องเล่าออกมานะครับเขมรเนี่ยมีการเสริมกำลังนับ สามพัน คนแล้วมีทั้งหมดเนี่ย สี่ห้า จุดเลยพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยขนมากันแบบเต็มที่จัดหนักจัดเต็มโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากเรื่องราวสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับโดยก็เป็นเรื่องในพื้นที่โซนจังหวัดตราดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับกับกรณีการลือสะพัดเลยว่าฮุนเซนนั้นส่ง บี เอช คิว เนี่ยเข้ามาประชิดแนวซึ่งทัพเรือของเราเนี่ยก็พร้อมขึงตายเช่นเดียวกันแล้วล่าสุดยังมีอัปเดตมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะโฆษกกองทัพเรือเนี่ยได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมครับในกรณีของพื้นที่บ้านสามหลังที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดยังจำกันได้นะครับเราก็มีการรื้อไปแล้วแหละกับบ้านสามหลังถึงแม้ว่าทางเข้าเนี่ยมันจะยากลำบากแต่เราก็รื้อไปเหมือนเดิมนะครับรื้อเสร็จสับเหมือนเขมรจะไปแต่ก็ไม่ไปครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางกองทัพเรือครับถือว่ายังคงกังวลมากๆนะหลังจากที่เรารื้อบ้านสามหลังไปแล้วเนี่ยยังตรวจพบการวางกำลังเพิ่มเติมของทหารเขมรในพื้นที่เข้ามารวมไปถึงมีการขุดคูเลตเพิ่มนะครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีเลยเพราะเราเป็นรองนะครับกับยุทธการตรงนั้นเนื่องจากเราอยู่ต่ำแล้วเขมรเนี่ยอยู่บนภูเขาการจะเข้าไปเนี่ยมันก็เลยมีความยากลำบากแต่ถึงกระนั้นครับเราก็ได้ดำเนินการตัดถนนเข้าสู่บ้านสามหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนการผลักดันเขมรออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้เราคงยังใช้การเจรจาอยู่แต่ว่าการเจรจาเนี่ยไม่ได้พูดคุยเพียงอย่างเดียวเราจะมีวิธีการจากเบาไปหาหนักขึ้นซึ่งเราก็มีการยื่นข้อเสนอให้เขมรไปหลายเรื่องเลยนะครับถ้าเกิดเขมรสะดวกย้ายออกเราเองก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะขยับออกไปแล้วทางกองทัพเรือเองครับก็บอกว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ต้องการสร้างแรงกระเพื่อมในพื้นที่ให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่บานปลายไปมากกว่านั้นก็เอาแบบตรงๆง่ายๆคือฝ่ายไทยเราเนี่ยรื้อบ้านสามหลังไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วเป็นการรื้อที่นานมาแล้วนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนได้แต่ว่าฝ่ายกัมพูชาครับกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วพอกลับเข้ามารอบนี้เนี่ยไม่ได้กลับเข้ามาธรรมดานะครับถ้าดูจาก Google Map เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเพิงพักพิงของเขมรที่กลับเข้ามาอยู่ส่วนพื้นที่คอนกรีตบ้านสามหลังเนี่ยเราได้รื้อออกไปหมดแล้วแต่ว่าการกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ยมีการขุดคูเลตและก็เพิ่มเติมกำลังเข้ามามากยิ่งขึ้นซึ่งทางโฆษกกองทัพเรือครับก็ยังบอกอีกว่าที่ฝ่ายไทยเราเข้าไปไม่ได้ในตอนนี้นะครับก็เพราะว่ามาจากสองเหตุผลก็คือหนึ่งเนี่ยพื้นที่เข้าถึงลำบากมากก่อนที่จะมีการทำถนนเข้าไปซึ่งก็เป็นพื้นที่ป่าดิบชื้นนะครับดูจากแผนที่จะเห็นชัดว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบสูงเข้าถึงได้ง่ายแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยจะเป็นป่าทึบทั้งแนวเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเจาะถนนเข้าไปถึงแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเจอในพื้นที่เนี่ยก็เต็มไปด้วยวัตถุระเบิดทุ่นระเบิดเรียกว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งใหม่และก็เก่าซึ่งเราก็เฝ้าระวังเป็นอย่างมากโดยยังมีการเทียบภูมิประเทศนะครับก็คือจะคล้ายกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองแหละในบางพื้นที่เป็นเนินในบางพื้นที่เป็นที่ราบใครอยู่สูงกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบแต่ว่าในโซนจังหวัดตราดครับเขมรได้เปรียบมากกว่าเรานะเราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าอยู่ด้านล่างการเพิ่มเติมกำลังเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นโดยเฉพาะอาวุธหนักนะครับที่เราต้องขึ้นเขาโอ้โหหลายกิโลนะประมาณสี่กิโลได้แต่ว่าถึงอย่างไรครับเราก็ต้องรักษาธิปไตยของไทยเราเหมือนเดิมเพราะขนาดเขมรในพื้นที่ของเราภาคที่สองนะครับเขมรอยู่ต่ำกว่าไทยเราเยอะมากๆนะมันยังปีนดั้นด้นขึ้นมาได้นะครับแล้วขึ้นมาถึงยอดเขาเลยบวกกับมายึดเนินต่างๆอย่างเนินสามารถศูนย์ภาษาตาควายเนี่ยเขมรก็เข้ามายึดได้ซึ่งเราก็ต้องไม่ยอมแพ้เขมรโดยเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโซนเสียเปรียบมากกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลนี้แหละครับที่คงจะค่อนข้างประนีประนอมกันก่อนแต่ถ้าเกิดประนีประนอมกันไม่ได้เนี่ยก็คงมีดวลเดือดกันสักครั้งหนึ่งในโซนพื้นที่บ้านจำรากจังหวัดตราดเองเพราะบ้านสามหลังเนี่ยเขมรก็เหมือนประชุมกันแล้วนะว่าจะออกจะย้ายออกแต่สุดท้ายเนี่ยยังกลับเข้ามายังมาตึงกำลังต่อหน้าไทยเราอีกนะครับมีการขุดคูเลตต่างๆนานาพร้อมกับวางกำลังเพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้กองทัพเรือเองก็ถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในโซนนั้นเนี่ยทัพเรือของเราจะคุมทั้งทะเลคุมทั้งบกเลยนะครับถ้าเกิดมีการตอบโต้กันในทางบกเนี่ยเราก็พร้อมส่งอาวุธไปถึงตรงนั้นเหมือนกันระยะทางเนี่ยไม่ไกลไม่ห่างจากทะเลมากเท่าไหร่ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับว่าเราจะมีมาตรการยังไงกับการไล่เขมรเนี่ยออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นเขตแดนฝั่งไทยเราโดยชัดเจนก็รอติดตามกันนะครับในโซนกองทัพเรือเอาล่ะมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างนะครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันหน่อยล่าสุดเลยครับพลตรีณัฐศรีอินทร์หรือว่ารองแม่ทัพภาคที่สองเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ปลุกใจแบบฮึกเหิมเลยว่ากูไม่ยอมมึงซึ่งตัวท่านเองครับก็มีการเดินป่าเยี่ยมลูกน้องหน้าแนวเนี่ยสามคืนสี่วันเพื่อนำสิ่งของจำเป็นไปมอบให้นะครับพร้อมทั้งเส้นทางไฟฟ้าน้ำที่มั่นแข็งแรงรวมไปถึงเครื่องรางของขลังเนี่ยที่เราจะปราบเขมรเหมือนกันแล้ววันนี้นะครับก็ปรากฏมีคลิปทหารเขมรครับในโซนแถวพระวิหารเนี่ยถือว่ามีจำนวนกำลังค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งก็น่าจะรวมกับทหารที่เข้ามาในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนโดยปกติครับชุดทหารเขมรเนี่ยเวลาออกเดินลาดตระเวนน่าจะไม่เกินยี่สิบคนแต่ว่ารอบนี้ออกลาดตระเวนมาโอ้โหเกือบสามสิบคนได้เท่าที่ตามดูในภาพนะครับแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเขมรจะโพสต์บ่อยเป็นพิเศษโดยเฉพาะกำลังครับที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยว่ามีเยอะขึ้นมากกว่าเดิมปกติเนี่ยลาดตระเวนก็จะมีประมาณหนึ่งหมวดก็คือเจ็ดคนแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเขมรมีการเพิ่มเติมกำลังมาซึ่งมันก็ตรงประเด็นกันชัดเจนกับทางโฆษกกองทัพบกของไทยเราที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาครับยังคงเสริมกำลังทหารบวกกับอาวุธใกล้ชายแดนอย่างต่อเนื่องแถมมีการยั่วยุในพื้นที่กองทัพภาคที่สองด้วยนะครับไทยเราก็สั่งตึงกำลังเตรียมพร้อม รอตอบโต้ตามกฎการปะทะแล้วก็ย้ำว่าปราสาทตาควายนั้นอยู่ในเป้าหมายที่เราจะกลับเข้ามาควบคุมให้ได้ก็เป็นทางฝั่งโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ความคืบหน้าบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งได้ระบุว่าขณะนี้เนี่ยกองกำลังกัมพูชาครับเสริมกำลังทางทหารและก็อาวุธอย่างต่อเนื่องพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้แนวชายแดนมากยิ่งขึ้นนะโอ้โหเรียกว่าพร้อมมากกว่าเราอีกต่างหากสำหรับเขมรเองแล้วกรณีภาพรถถังของกัมพูชาที่ปรากฏตามแนวเขตชายแดนครับโฆษกกองทัพบกเองก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะซึ่งก็ยังไม่มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่เนื่องจากตามข้อตกลงเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการถอนอาวุธเฉพาะประเภทหนักก็คือเครื่องยิงสนับสนุนอาวุธระยะไกลอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอันนี้เขมรก็ถอนออกไปแต่ว่าไม่ได้ถอนออกไปไกลมากเท่าไหร่นะแต่ขณะที่รถถังครับยังไม่อยู่ในขั้นตอนการถอนกำลังก็เลยยังคงพบเห็นได้รถถังเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเฟสที่สามนะครับรถถังน่าจะเป็นเฟสสองเฟสสามแต่เราเนี่ยถอนเฟสแรกไปก่อนแล้วซึ่งก็ยังมีระบุเพิ่มเติมอีกในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับก็พบความพยายามของทหารกัมพูชาเนี่ยยั่วยุทหารไทยเราให้ตอบโต้โดยมีหลายคลิปเลยครับที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำรุนแรงพฤติกรรมยั่วยุจากฝั่งเขมรคืออยากจะให้ไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับแล้วเขมรฉลาดนะถูกกล่าวหาว่าโจมตีไทยเราก่อนก็คืออยากให้ไทยเราเปิดซึ่งเราก็ถามว่าเราทำหรือยังเรายังไม่ทำนะครับยังเป็นการปะทะคารมกันอยู่ส่วนอีกเรื่องนึงที่โฆษกกองทัพบกออกมาเปิดเผยครับสำหรับทหารที่เหยียบกับระเบิดรายที่เจ็ดนั้นในพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษก็ยอมรับเลยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดตระเวนของไทยเราประจำเลยแต่ฝั่งเขมรเองก็พยายามลักลอบนำทุ่นระเบิดเข้ามาวางในบางจุดที่เราเนี่ยเคยเคลียร์ออกไปแล้วทำให้เราก็ต้องเพิ่มมาตรการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเข้มงวดมากยิ่งขึ้นและในส่วนของการเตรียมพร้อมตอบโต้เนี่ยเราก็มีกฎของเราอยู่นะครับกฎแรกเนี่ยเตือนด้วยวาจาครับกฎสองยิงเตือนกฎสามยิงตรงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละหน่วยเพราะฐานไทยเราเองก็ยังคงตึงกำลังตามแนวชายแดนเหมือนเดิมและก็ถอนเฉพาะอาวุธยิงสนับสนุนเท่านั้นก็คือยิงไกลนั่นแหละครับประมาณหนึ่งร้อยกิโล สี่สิบ ห้าสิบกิโลอันนั้นเราถอนออกไปแล้วนะครับแต่ว่าพวกรถถังเอ่ยพวกอะไรต่างๆเขมรก็ยังไม่ถอนไทยเราเองก็ยังไม่ถอนซึ่งถามผมเองก็น่าจะไม่มียิงเตือนเลยครับถ้าเกิดเขมรมีอาการฮึดฮัดฟึดฟัดใส่เราเนี่ยก็ต้องยิงแบบตรงไปเลยถ้าเกิดไปยิงเตือนปั๊บเขมรมันยิงตรงเลยนะแล้วเราจะเสียเปรียบโดยทันทีส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินสำหรับประเด็นพื้นที่ภูมะเขือปราสาทตาเมือนทมและก็ปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องอันมะซึ่งเรื่องนี้ครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นไทยเราและบางจุดฐานกัมพูชาเองก็ตึงกำลังเข้ายึดพื้นที่เอาไว้แล้วซึ่งไทยเราก็มีความต้องการที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่ด้วยแต่ว่าต้องพิจารณาโอกาสและก็สภาพแวดล้อมเป็นสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกองทัพภาคที่สองครับหรือว่าโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ก็เรียกได้ว่าเขมรเองนะครับยังมีการยั่วยุและเสริมกำลังทหารอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งก็ยังมีเรื่องเล่านะครับอันนี้เป็นข้อมูลแบบไม่เป็นทางการและก็ไม่ยืนยันนะเป็นเรื่องเล่าออกมาจากพื้นที่นะครับว่าทหารเขมรครับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายหรือว่าเนินสามห้าศูนย์นั้นและก็ช่องเหว มีการเสริมกำลังเข้ามาจริงๆนะครับและก็เยอะด้วยส่วนมากเนี่ยจะเป็นทหารใหม่หน้าใหม่เลยเพราะก่อนหน้านี้ในบริเวณปราสาทตาควายครับจะเป็นทหารบ้านนะอาวุธเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้เป็นทหารใหม่ครับอาวุธครบมือแล้วสามจุดสตาร์ทเลยก็คือภูมะเขืออานม้าตาควายซึ่งสามจุดนี้ครับมีทหารเขมรเนี่ยอาจจะเข้ามาวางกำลังประมาณจุดละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย คนบวกกับปืนใหญ่อีกจุดละสี่นะครับรวมถึงรถถังจุดละ สามถึงสี่ คันแล้วโดรนเนี่ยอีกเป็นร้อยเลยอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากบริเวณในพื้นที่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นข้อมูลที่ยืนยันออกมาแต่ว่าถึงอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีการประจันหน้ากันขึ้นมาเนี่ยมันจะรุนแรงมากกว่าเดิมเยอะเพราะเขมรก็พร้อมไทยเราก็พร้อมยิ่งเขมรครับมีการตึงกำลังมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยเหมือนจะขนมาทั้งประเทศเลยด้วยซ้ำเพื่อมาอุดพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับที่เราเองก็อยากจะได้เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินใดของเราแต่อยู่ดีๆเนี่ยเขมรมาลักไก่นะครับมาลักไก่ในช่วงที่ก่อนการปะทะกันหนึ่งวันเพื่อเข้ามายึดครองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวและก็ไม่ได้มีเพียงแค่กองทัพภาคสองกับโซนจังหวัดตราดเท่านั้นที่พร้อมนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็บอกว่าพร้อมมากๆนะตอนนี้ไม่ได้ขู่ด้วยทั้งกำลังพลเอ่ยทั้งอาวุธเนี่ยพร้อมเต็มที่พร้อมกับประกาศก้าวออกไปนะครับว่าเขมรลุกล้ำแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยจัดการทันทีเลยก็หลังจากประชุมสภากลาโหมเมื่อวานนี้มีการวางกฎแนวทางการใช้กำลังมากองทัพภาคที่หนึ่งครับก็ได้มีการออกมาขยับเขยื้อนเลยว่าขณะนี้เนี่ยได้รับปฏิบัติการตามแนวทางดังกล่าวโดยมีการเตรียมพร้อมทั้งกำลังพลทั้งอาวุธและยึดตามแนวปฏิบัติก็คือหากไม่มีการลุกล้ำมาจากฝั่งกัมพูชาทางฝ่ายใดเราเนี่ยก็จะไม่เริ่มก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมีการลุกล้ำหรือว่าการยิงเข้ามาก่อนเนี่ยเราก็จะมีการตอบโต้ทันทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตออกมานะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนไทยของเราตอนนี้ถามว่ายังคงเฝ้าระวังและระอุอยู่ไหมก็คงระอุอยู่นะครับเรายังวางใจไม่ได้นะเพราะเสียงปืนเนี่ยถ้าเกิดมันมีขึ้นมาชุดหนึ่งโอกาสที่จะลามปะทะยาวไปจนถึงตราดเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันไม่งั้นฮุนเซนก็ไม่ถึงกับตึงกำลังเติมกำลังมาทั้งแนว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลอย่างแน่นอนบริเวณแนวชายแดนคงต้องรอติดตามและอัปเดตความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องกันนะครับและก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องแนวชายแดนและทหารแนวหน้าทุกนายกันด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร